อาหารคลีนพลังม้า สวัสดีครับ พบกับผมเทรนเนอร์แก๊ปอีกเช่นเคยกับรายการครัวพลังม้า วันนี้นะครับผมได้กลับมาจากดอยแล้วนะครับ วันนี้เราลงจากดอยมา เดี๋ยวผมจะมาทำเมนูผัดมักกะโรนีกุ้งนะครับ วัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง เชิญชมด้านล่างนี้เลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะให้ไฟมันแรงนิดนึงนะครับผมหลังจากนั้นนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันนะครับผมตัวน้ำมันรำข้าวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ปึ๊บนะครับลงไป โอเคประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัวของหอมใหญ่นะครับผม หอมใหญ่ลงไปปึ๊บ นะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆผัดไปเรื่อยๆช้านะครับ ช่วงนี้จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆผัดจนตัวของหอมใหญ่เนี่ยเหลืองนะครับกลิ่นของหอมใหญ่เนี่ยจะหอมน่ารับประทานนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ต้องคอยดูนิดนึงนะครับ ระวังหอมมันไหม้นะครับ โอเค ค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบผัดไปเรื่อยๆครับ อันนี้สังเกตนะครับ สีของหอมใหญ่ของเราเนี่ย ค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วนะ จากสีขาวนะครับผม มันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะ นี่นะครับผม โอเค เราลดไฟลงนิดนึงนะครับผม ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวของกุ้งนะครับ นี่นะกุ้ง ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากอกไก่มาเป็นกุ้งแล้วนะครับผมปึ๊บเราก็ใส่กุ้งลงไปเลย เห็นไหมกุ้งตัวใหญ่มากนะครับ จริงๆอาหารคลีนนะครับ ผมสามารถใช้เนื้อสัตว์ได้ทุกประเภทเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดูของเรื่องตัวของ ไขมันในสัตว์นิดนึงนะ เราสามารถใช้ของเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อกุ้งได้นะครับ โดยวันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเนื้อกุ้งนะครับ นี่นะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับผม นะช้าๆนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับ ดูสีของกุ้งเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ นะสีสันน่ารับประทานมาก เดี๋ยวรอกุ้งสุกก่อนนะครับ เนี่ยมันจะหอมของตัว หอมใหญ่นะครับ ตัวส่วนตัวของมันจะเริ่มสุกแล้วเหลือตรงส่วนหัวนะ ค่อยๆนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ดูสีดิ สีสันสวยงาม สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งใจเย็นครับ เราก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยค่อยๆพลิกไปนะ ต้องคอยเช็คนะครับว่า ตรงไหนใกล้สุกแล้วนะครับผมถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวอาจจะไหม้ได้ เห็นไหมค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับ โอเคอันนี้สังเกตได้นะครับตัวของกุ้งของเราเนี่ย ตัวของเนื้อกุ้งเนี่ยเริ่มสุกแล้วยังไม่สุกตรงต้นหัวนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวของซอสกันนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ซอสมะเขือเทศโลโซเดียมนะครับ1ช้อนโต๊ะนะ นี่นะครับใส่เข้าไปเลยปึ๊บนี้ แล้วก็ ใส่เป็นซอสพริกนะครับโลโซเดียมอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ ปึ๊บ โอเคต่อมานะครับผมเป็นน้ำเปล่านะเป็นน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง ให้มันขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงครับโอเค ขั้นตอนต่อมาตามด้วยน้ำปลาโลโซเดียม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับผม โอเค ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม นี่ สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วนะครับผม เห็นไหมตัวซอสของเราอันนี้ถ้าน้ำมันเริ่มน้อยนะครับเราใส่ตัวของน้ำเปล่าเพิ่มได้นิดนึงนะใส่ไปเลยนะครับถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เพิ่มลงไปนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ นี่สังเกตกุ้งของเราใกล้สุกแล้วนะครับ ช่วงหัวของมันใกล้สุกแล้ว โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราใส่ตัวของมะเขือเทศลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะมะเขือเทศต้องใส่ตอนท้ายนะครับผมเพราะเดี๋ยวถ้าใส่พร้อมกับตัวของตัวหอมใหญ่ใส่ไปก่อนเนี่ยตัวมะเขือเทศของเรามันจะเละนะครับผมแล้วก็จะไหม้ก่อนนะ ใกล้ละใกล้ได้ที่แล้วครับผม โอเคก็เห็นแล้วนะครับว่าตัวของตัวกุ้งของเราสุกแล้วนะครับสุดท้ายใส่ต้นหอมผักชีลงไปครับผม โอเคนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ยังไม่ท้ายสุดนะครับผมเราจะใส่ของตัวมักกะโรนีไปปิดท้ายพระเอกของเรานะครับใส่ลงไปเลยให้หมดเลยนะครับผม นี่นะ โอเคพักคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม นี่นะให้ตัวของน้ำซอสมะเขือเทศนะครับกับซอสพริกของเรา เข้าไปในตัวของ เนื้อมักกะโรนีนะครับผัดไม่ต้องนานมากครับเพราะตัวมักกะโรนีของเราลวกมาแล้วนะ ปึ๊บลวกจนสุกแล้วนะครับผมเอามาแค่คลุกเคล้าให้ตัวน้ำซอสมักกะโรนีตัวน้ำซอสมะเขือเทศนะครับเข้ากัน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับมักกะโรนีกุ้งนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผัดมักกะโรนีกุ้งหลังจากที่จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมครับผมก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับพวกเรานะครับชาว Better เพราะไม่ใช่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง Better วันนี้ผมเทรนเนอร์แก๊ปก็ขอลาเพียงไปเท่านี้ครับขอบคุณครับ